สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาเบิ่งงัวท้อง9 เดือนครับ นมลงเต้าแล้วครับ 9 เดือน 2-3 มื้อนี่นะครับ ประมาณนี้ครับ ท้ายสูง 128 ครับ ลูกสองในท้องครับ หนาลึกครับตัวนี้ครับ หนาลึกครับ หน้าตาครับพี่น้องครับ อู้ ใหญ่แฮงครับ เป็นตาแฝดครับ เอาเป็นรุ่นแฝดนะครับพี่น้องครับ 49,000 ครับ ท้ายสูง 128 ครับ ใครสนใจครับ ลดแลกแจกแถมครับมื้อนี้ครับ 49,000 ครับ งัวไทยครับ งัวไทยครับ งัวไทยกลางๆ ครับ สะโพกลั่นนะครับพี่น้องครับ อุ้ยครับ โคนหางครับ หนาแฮงครับตัวนี้ครับ เล็บดี คอขาดีหมดครับ สวดทรงดีหมดครับ 49,000 ครับ งัวท้องใหญ่ๆ ครับ 9 เดือน 2-3 มื้อได้ครับ สนใจก็โทรมาได้ครับพี่น้องครับ อุ้ยครับ ความแดงครับ หนาลึกครับ โกนดี อ่างดีครับ เล็บดี คอขาดีหมดครับ 49,000 ครับ ใครสนใจครับ ใกล้ๆ นี่ส่งฟรีครับ ไกลได้บวกค่ารถครับตัวนี้ครับ เพราะว่าต้นทุนสูงอยู่ครับตัวนี้ครับ 49,000 ครับ เปิดแบ่งครับ ราคาเบาๆ ครับ ราคาแบ่งปันไปเลี้ยงครับ ท้อง 9 เดือน 2-3 มื้อครับ 9 เดือนต้นๆ ครับ เพราะว่านมลงเต้าแฮงนะครับ นมใหญ่แล้วครับ เลี้ยงอีกประมาณอาทิตย์กว่าครับพี่น้องครับ ได้รุ่นแท้แน่นอนครับ อุ้ยครับ เม็ดสีดีแฮงครับ อุ้ย เป็นตาแฝดครับ ครับพี่น้องครับ งัวเลี้ยงง่ายครับ ลักษณะนี้ครับ งัวโพนนี่ครับ เลี้ยงง่ายครับ หนังหนาครับ กินหญ้าดีครับ สนใจโทรมาได้นะครับเด้อครับ ลูกสองในท้องครับ อุ้ย ใหญ่แฮงครับ ท้องครับ เอาไปรุ่นแฝดครับพี่น้องครับ เอาไปรุ่นแฝดครับ ย่างอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายแล้วครับ สุดยอดครับ ความหนาความแดงครับ 49,000 ครับ ไปละไป ย่างย่างโชว์ครับ ย่างโชว์ครับ อุ้ย เพศครับ เพศบวมแฮงนะครับ เพศบวมแล้วครับ สนใจก็โทรมาได้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเข้าคอกครับ เพิ่นฮ้อนครับ แม่ม่านใหญ่ครับ แม่ม่านใหญ่ครับ เข้าคอกนะครับ พี่น้องครับ เบิ่งในคอกครับ รุ่นแฝดครับรุ่นแฝดครับตัวนี้ครับรุ่นแฝดครับมีรุ่นครับตัวนี้ครับมีรุ่นครับ สนใจโทรมาได้ครับกับของงัวบ่าวตึ๋งครับพี่น้องครับ โอ้ยสุดยอดครับความหนาครับหนาลึกครับ 49,000 ครับ ราคาเร้าใจครับพี่น้องครับ ลดแลกแจกแถมครับโปรโมชั่นครับเมื่อนี้ครับโปรโมชั่นสุดๆเลยครับ 49,000 ครับ เลี้ยงอีกบ่พออาทิตย์ครับพี่น้องครับได้รุ่นเท่แน่นอนครับลูกแฝดครับ งัวเลี้ยงง่ายครับลักษณะนี้ครับเลี้ยงง่ายครับ ได้รุ่นแฝดอีกต่างหากครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ โอ้เล็บดีครับโอ้หน้าตาสดใสครับลูกสองครับ งัวลูกสองครับ สนใจก็โทรมาได้ครับพี่น้องครับด่วนครับด่วนครับงัวใกล้สิออกแล้วครับ ท้องโยดแห้งแล้วครับสะโพกเริ่มลั่นแล้วครับ 49,000 ครับเมื่อนี้โปรโมชั่นสุดๆครับลดแลกแจกแถมครับเกินกำไรให้ลูกค้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึ๋งขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอให้โชคให้หมานนะครับเด้อมื้อนี้ครับ16 ธันวาคมครับ สวัสดีครับผม